วิธีการสมัคร FTX นะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนมีวิธีการทำยังไงนะครับแล้ว Exchange นี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองทุนนะครับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงวิธีการ Register นะครับผมแล้วก็ยืนยันตัวตนรวมไปถึงข้อดีข้อเสียนะครับของ FTX นะครับซึ่งเป็น Exchange ที่ใหญ่อันดับสามของโลกเลยนะครับรองจาก Binance แล้วก็ Coinbase ลงมานะครับซึ่งเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ Register ตัว FTX นะครับก็สามารถกดลิงก์สมัครด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ที่แนบส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันในหัวข้อข้างในเลยว่า FTX มันมีข้อดียังไงนะครับแล้วก็วิธีการสมัครวิธีการยืนยันตัวตนมันยากหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวแอปพลิเคชันเลยครับคราวนี้มันจะให้เรากรอกอีเมลนะครับเราก็กรอกอีเมลของเราได้เลยที่เราจะทำการ register นะครับผมมีอีเมลสำรองไว้ นะครับ กรอกได้เลยนะครับของตัวเองเสร็จปุ๊บ confirm อีเมล ให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอีเมลเดียวกันเนาะกับข้างบน ทำการ confirm ทีหนึ่งนะครับก็ password ตรงนี้มันจะขึ้นว่ามันจะให้กรอก password ให้เรานะครับหรือว่าจะให้เรากรอกเองนะครับอันนี้เราเลือกเป็น choose my own password ดีกว่านะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย โอเคครับตรงนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะกรอกเมื่อกี้มันจะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะว่าเราจะต้องกรอก password เป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้ดูทีหนึ่งนะครับเนี่ยมันบอกว่า must be at least เอ่อ eight character long นะครับก็คือมีความยาวทั้งหมดแปดตัวนะครับ ขั้นต่ำคือแปดตัวแล้วก็ต้องมีตัวที่เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับในนี้แล้วก็จะต้องมีตัวเลขด้วยนะครับรวมไปถึงพวกสัญลักษณ์พวกนี้สัญลักษณ์พิเศษพวกนี้นะครับด้วยใน password เพื่อเพิ่มความแข็งแรงความ strong ของ password นะครับ เดี๋ยวผมกรอกอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันก็จะไล่เช็คไปว่าเรามีครบไหมจนเออเป็นสีเขียวนี่คือแข็งแรงมันเขียนว่า password strong นะครับจากนั้นเราก็กด I agree to FTX นะครับตรงนี้ก็คือยอมรับที่จะทำการสมัครนะครับเข้ามาใน FTX ก็กด sign up เข้าไปเลย นะครับพอกด sign up ปุ๊บนะครับมันจะเข้ามาสู่หน้าข้างในแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีการถามว่าจะเซฟไหมเราก็บอกไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะถามว่าจะดู guideline เกี่ยวกับเรื่องการยืนยันตัวตนอะไรอย่างนี้ไหมเราก็ปิดไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรอันนี้น่าเดี๋ยวเราจะอธิบายให้เพื่อนฟังอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มันจะเข้าไปแจ้งเตือนในอีเมลของเพื่อนๆด้วยนะครับแจ้งเตือนในนี้ก็คืออีเมลที่เราทำการกรอกไปนะครับคราวนี้เราก็เข้าไปดูที่ตัว คลิกตรงที่ตัวคนอ่ะมันจะมีอีเมลบอกเนาะมี wallet นะครับมี position มีอะไรเงี้ยต่างๆแต่เรามาไล่ดูกันในแต่ละอันนะครับอันแรกเราจะดูที่ wallet ก่อนนะครับพอเรากดมาที่ wallet ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือกระเป๋าเงินของเรานะครับซึ่งหน่วยของ FTX เนี่ย currency ของเขาก็จะใช้ base เป็น ยู เอส ดี นะครับเป็นดอลลาร์เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีเหรียญอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Ethereum นะครับ อี ที เอช อะไรพวกนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการกรอก ทู เอฟ เอ นะครับ เพื่อเพิ่ม security ให้กับตัว account ของเรานะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปที่ setting ได้เลย รู้สึกว่าอยู่ใน setting นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมี setting ใช่ไหม กดเข้าไปนะครับ ลงมานะครับ มันจะมีคำว่า two factor นะครับ authentication นะครับ ตรงนี้มันเขียนว่า not enable นะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้นะครับ มันจะมีให้กดอยู่นะครับ กดทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นเป็นตัว คิว อาร์ code นะครับ ขึ้นมา เราทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันตัว Authen ของเรานะครับ แล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสแกนไปด้วยเลย จะอัดในนี้ให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับ จะได้เอามาแนบในวิดีโอนะครับ เนี่ย เราก็เปิดมาที่ตัว Authen ซึ่งของผมนะจะมีอยู่เยอะมากนะครับ ในนี้มีหลาย account เลยนะครับ เราก็เปิดกดที่บวกข้างล่างเนาะ บวกตรงนี้ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ code เนาะ กดปุ๊บนะครับ เนี่ย แล้วเราก็พอสแกนปุ๊บมันจะขึ้นมาละ เห็นปะ ข้างล่างก็คือ FTX แล้วก็ตามด้วยอีเมลของเรานะครับ โดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อหรืออะไรก็ได้นะครับ ทีหลัง ขั้นตอนที่สี่เนาะ ก็คือการถามนะครับว่าตัวเลขที่มันมีการอัปเดตอยู่ ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนทุกสิบ สิบวินาทีอะนะครับ คือตัวเลขอะไรนะครับ ซึ่งเราก็กรอกตัวเลขไปเนาะ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ สี่ หก เก้า นะครับ ให้มันตรงกันอะแล้วก็กด submit อ่า โอเค อันนี้ทำการล็อกละนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาที่อีเมลเห็นไหม ทั้งตัวหน้าตัวหน้าจอที่เราทำแล้วก็ตัวในโทรศัพท์ของผมด้วยนะครับ เพราะมันผูกอยู่อีเมลเดียวกันนะครับ นี้เราก็จะปิด stop ตัวนี้ไปก่อนนะครับ คราวนี้พอเราทำการผูก ทู เอฟ เอ เสร็จละ เรื่องความปลอดภัยของเราอ่ะ มันก็จะสูงขึ้นระดับหนึ่งละ มีการยืนยันที่อีเมล แล้วก็มียืนยัน password จาก ทู เอฟ เอ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลเนาะ เพื่อที่จะเพิ่มเลเวลของตัว Account ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้ามาที่ setting เหมือนเดิมเลย ตรงนี้มันจะมี identity verification นะครับ ตรงเนี้ยของเรารู้สึกว่าตอนแรกจะเป็นเลเวลศูนย์นะครับ ก็คือยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราสมัครผ่านอีเมลอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราทำการยืนยันเป็นเลเวลหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีเนาะที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถทำการถอนเงินต่อวันนะครับ ได้ สองพัน ยู เอส ดี ก็ประมาณ หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เรากด continue ไปนะครับ เลเวลหนึ่งเนาะที่เราจะต้องทำ เขาก็ถามเราว่าตัวโปรไฟล์ของเราเนี่ย เราเป็นบุคคลหรือว่าเป็นบริษัทหรือเป็นสถาบันอะไรพวกนี้เราก็กด individual นะครับ ลงมาเขาก็จะให้เรากรอกเนี่ยชื่อนะครับ your legend name choose match government ไอ ดี อ่าโอเค ก็คือชื่อของเราที่เราใช้นั่นแหละนะครับ ชื่อของเรานะผมกรอกไป โอเคนะครับ เลื่อนขึ้นมา วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ที่เราเกิดนะครับ year ปีเนาะครับ ประเทศประเทศไทยใช่ไหมครับ resident แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เบอร์ของเราตรงนี้ก็ตัดศูนย์ตัวหน้าออกไปนะครับ ก็เป็น หกห้า เนาะแล้วพอเรากรอกเสร็จปุ๊บ มันจะมีเขียนว่าให้ send code คือมันจะ send มาที่ เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ของเรานะครับ เรากด send ได้เลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งมาที่โทรศัพท์ผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะกรอกให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันจะเข้าเนี่ยมันขึ้นมาละ สามห้าศูนย์หกสามเจ็ด นะครับ สามห้าศูนย์ ครับ โอเค Street Address ที่อยู่เนาะ ก็แนะนำให้เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเรานะครับ อ่า มันเหมือนมันมีอยู่ แต่ไม่ถูกเนาะ ไม่เป็นไรอ่ะ มีโอเค กรอกตามนี้ปุ๊บ มันก็กรอกให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันมีที่อยู่ของเราถูกต้องเนี่ย เราก็สามารถคลิกได้เลยนะครับ City โอเค Bangkok เนาะนะครับ เราก็กด submit information กดปุ๊บ รอมัน verify ก่อนแป๊บนึงนะครับ loading อยู่ มันกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ เนี่ยมันก็ติ้งขึ้นมา ดูดิมันขึ้นว่าอะไร เราเข้าไปดูที่อีเมลก่อนก็ได้ มันบอกว่า your level one ก็คือ level หนึ่งของเราเนี่ย information submit ละ ถูก submit เรียบร้อยละ We will contact you if have เอ่อ มีถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย มันจะติดต่อเรากลับมานะครับ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็น่าจะ level หนึ่งน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรากดไปเสร็จปุ๊บ มันจะให้เรา start verification นะครับ The process is designed to verify your อ่า ก็คือให้เราลองคลิก start ขึ้นไปเลย กด start เข้าไป มันจะให้เราอัปโหลดเนาะ อัปโหลดพวกเนี่ย พาสปอร์ต หรือว่าบัตรประชาชนของเรานะครับ เพื่อที่จะยืนยันไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ในเลเวลหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวเรากดอีกทีนึงอ่ะ มันจะไปที่เลเวลสองละ ในการ submit พวก เอ่อ
เอกสารต่างๆนะครับ ผมก็กดไปเลยทำการยืนยันเลเวลสองไปเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ถอนได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ transaction ต่างๆได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขของมันกันนะครับ แต่เรายืนยันไปก่อนเนาะ ของมันให้ถ่ายรูปใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะว่าผมได้เตรียมรูปภาพไปแล้วนะครับ มันน่าจะมีให้เลือกอัปโหลดเนาะ แป๊บนึงนะ ข้างล่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่มีให้เลือกไฟล์อัปโหลดเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเอาก็ได้ กลับหัวนี่กัน เพื่อนๆจะได้เห็นไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอถ่ายเสร็จแล้วนะเราก็กด confirm นะครับ
แล้วมันให้เราสแกนหน้าด้วยนะครับ step สองก็คือให้เราสแกนหน้า อ่า มันจะเด้งมาอีกลิงก์หนึ่งนะครับ เพื่อทำการ verify แต่เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมอัดหน้าจออยู่มันจะมีปัญหาหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะ โอเค อันนี้ได้แล้วแหละ บอกให้ขยับเข้ามาใกล้อีก checking ก่อน ให้มัน checking แป๊บหนึ่ง ก็อาจจะติดขัดๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมอัดไปด้วย แล้วก็ยืนยันตัวตนไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาเรา record หน้าจอไปมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่า มาแล้ว หมุนหมุน เขียนว่า uh, verify in document is may take a few minutes ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไอ ดี ไอ ดี card document verify โอเค เสร็จเรียบร้อย เราก็กด submit อ๋อ นี่ให้เรากรอกใหม่อีกทีหนึ่ง Bangkok upload document เรียบร้อยนะครับ เนี่ย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดออกไปได้เลยเนาะ We will review your document and will get back to you as soon as possible ready อ๋อ โอเค มันก็จะเราอัปโหลดเอกสารไปแล้วแหละ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาว่าติดปัญหาหรือเปล่านะครับสำหรับเขาที่ทำการ verify ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัว FTX เนี่ย เมื่อ register เสร็จแล้วเนาะ verify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีฟังก์ชันอะไรพิเศษเนาะที่ดีกว่า exchange อื่นๆนะครับ นี่มันก็แจ้งเตือนมาในอีเมลเนาะ เพื่อนก็เห็นอยู่นะครับ ผมจะเปิดในลักษณะฟังก์ชันที่มันที่ผมคิดว่ามันเป็น point หลักเลยของ FTX เนาะที่ดีก็คือตัว sub account นะครับ เนี่ย sub account เราสามารถสร้าง sub account ขึ้นมานะครับได้เยอะมากๆนะครับ ยี่สิบสามสิบ อันเลยนะครับ รู้สึก peak ๆเยอะๆนะครับ ซึ่งผมไม่เคยสร้างเยอะขนาดนั้นนะก็สร้างอยู่ สามสี่ อันอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะดีกว่าพวก Binance ในฟังก์ชันอันนี้ คือมันสามารถกระจายพอร์ตในการเทรดได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดดู เข้าไปที่ manage ใช่ปะ manage ตัว sub account มันจะมีคำว่า create sub account อยู่นะครับ ก็กดเข้าไป เราสามารถเพิ่มขึ้นไปได้เลยเป็น จี หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย create จี หนึ่ง ปุ๊บพอ create ปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้เป็น จี หนึ่ง เห็นไหมครับตะกี้มีแต่ main account นะครับ ขึ้นเป็น จี หนึ่ง นะครับ เราก็สามารถคลิก จี หนึ่ง ได้เนี่ย มันจะขึ้นเป็น สอง อันให้นะครับ นอกจากนั้นเขียนขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆเดี๋ยวลองดู จี สอง เห็นไหม จี สอง ก็ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาเราไปดูกระเป๋าเงินน่ะ มันจะทำการแยกกันเลยนะครับของ Account นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ wallet นะครับ เข้าไปที่ wallet ใช่ป่ะ ตอนแรกมันจะมีแค่ main อย่างเดียว ใช่ไหมเนี่ย คราวนี้ก็มี จี หนึ่ง จี สอง ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถแยกเงินได้ คราวนี้ เวลาเราเราจะบริหารจัดการพอร์ตได้ง่ายขึ้น เช่น position เนี้ยเราอยากเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จดเงื่อนไขไว้แล้วเราก็ใช้ จี หนึ่ง อะไรเงี้ยอีกพอร์ตหนึ่งเราใช้ จี สอง เราก็จดเงื่อนไขไว้นะครับแล้วเราก็ทำการโยกเงินได้ transfer ได้ ซึ่งมันจะไม่ impact กับพอร์ตอื่นๆนะครับที่อยู่ในตัวอีเมลของเราหรือว่าตัว account ของ FTX ของเรานะครับมันจะแยกกันไปนะครับคราวนี้เวลาการโอนเงินข้าม sub account ทำยังไงนะครับตรงนี้มันจะมี sub account อยู่ใช่ป่ะแล้วเราสามารถกดที่ manage กลับไปอีกทีหนึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีให้เลือกเห็นไหม transfer fund between sub account นะครับเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะ transfer เป็น เอฟ ที ที ไหม เอฟ ที ที คือเหรียญประจำ exchange ของเขา ซึ่งสามารถเอาไปใช้ในลดค่าธรรมเนียมในการเทรดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีพวก Bitcoin ใช่ป่ะ ถ้าเรากด Bitcoin ตอนแรกเราอยู่เงินเราอยู่ใน main ใช่ไหม สมมุตินะ เรากดที่ main source account คือเงินก้อนแรกนะครับอยู่ที่ main ย้ายไปที่ destination ที่เราต้องการจะโอนไปอย่างเช่น จี หนึ่ง หรือว่า จี สอง ก็ได้นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับหนึ่งอะไรเงี้ยหนึ่ง บี ที ซี อะไรเงี้ยแล้วกด transfer มันก็จะทำการโยกจาก account ตัว main มาที่ จี หนึ่ง ให้นะครับ อันนี้คือข้อดีของตัว FTX หนึ่ง อันนะครับ ที่ผมมองเห็นเนาะ อีกอันนึง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ที่เขามีให้เราในการเทรดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไปที่ Market ก่อน เนี่ยพอเรากดที่ Market ปุ๊บ มันจะมีทั้ง Future มีทั้ง Spot ใช่ป่ะ Future Spot เนี่ย Exchange อื่นก็มี ถูกไหมครับ แต่มันจะมี Leverage Token นะครับ Volatility นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อนุพันธ์ต่างๆ อย่างเช่น พวก Option อะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยข้างล่างเดี๋ยวนะ ไล่ลงมาใช่ไหม Future นะครับ ก็จะมีเดือนให้เราเลือกด้วย ว่าเราจะเทรดเดือนไหน เป็นแบบเขาเรียกว่า quarterly นะครับ หรือว่าเป็นแบบ perpetual contract นะครับ หรือว่าจะเทรดเป็น index ก็ได้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไล่ไป spot มีอะไรบ้างก็เหรียญเทียบ ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็พวกเทียบกับ ยู เอส ดี ที ที่เราเทรดกันนะครับ ซึ่ง FTX เนี่ยมันจะมีความเทียบกับเงิน fiat ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่างจาก exchange อื่นๆที่เป็น cryptocurrency pure ๆนะครับ อย่างเช่น Binance อย่างเงี้ย Binance ก็จะเป็น Bitcoin เทียบกับ ยู เอส ดี ที ใช่ป่ะ อี ที เอช เทียบกับ ยู เอส ดี ที อะไรเงี้ย แต่ FTX ก็จะมีความแบบเทียบกับ ยู เอส ดี ด้วยนะครับ เทียบกับพวก fiat นะครับ และอีกอันหนึ่งเขามีสต็อกให้เราเทรดด้วย ซึ่งเขาไม่ได้เปิดให้ใช้เนาะ ฟังก์ชันเนี่ยสำหรับประเทศไทยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ Leverage Token นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นพวกการใช้เหรียญ มันเป็นมันเป็นเหรียญที่แบบว่าคูณ x เข้าไปอ่ะ คูณปริมาณจำนวนเท่าของกำไรของของเหรียญนั้นที่มันขึ้นไปอ่ะ อย่างเช่นสมมติ Bitcoin ปกติขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเรามาเทรดพวกมันจะมี Bull Bitcoin Bear Bitcoin อะไรพวกเนี้ยนะครับ พวกเนี้ยมันก็จะได้มากขึ้นกว่าปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมี สาม เอ็กซ์ long Ethereum Token อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ long Bitcoin Token อะไรเงี้ยนะครับ พวกเหรียญ Bull เหรียญ Bear อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปไปเปิดเล่นกันดูได้นะครับ พวก volatility อะไรพวกนี้จะเป็นเรื่องเอ่อพวกอนุพันธ์เนาะนะครับ ให้เราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มีพวกเงิน fiat ให้เราสามารถซื้อได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คนไทยอาจจะอาจไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เวลาเราจะโอนเงินเข้าไปจากเอ่อ exchange ของเราที่เราเทรดเนี่ย เข้าไปเทรด FTX เนี่ย เรามีวิธีการโอนยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปดูใน wallet เนาะ เข้าที่ wallet ก่อน แล้วก็เข้ามาที่ main ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาโอนเงินมาเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ใน main ก่อนนะครับ สมมุติเราจะทำการโอน Bitcoin เข้ามาใน FTX ใช่ป่ะ เราก็เข้าไปกดตรงนี้เข้าไปกด deposit นะครับ แล้วมันก็จะมี address โผล่ขึ้นมาให้สำหรับ Bitcoin เนาะ เราก็ address พวกนี้ไปใส่ในที่ที่เราจะโอนเงินมาเช่น Bitkub Binance หรือว่า Private Wallet ของเราอะไรเงี้ยครับ ก็ใส่เข้ามาแล้วก็โอนมาได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะใช้เป็นพวก ยู เอส ดี ที อย่างเงี้ย ยู เอส ดี ที เนี่ยก็จะมีเห็นไหม Deposit เราลองกดดู มันจะมี Network ให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ หลายอันเลยนะครับ ก็จะมี ที อาร์ ซี ด้วยเห็นไหมครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ตรงนี้ค่าธรรมเนียมก็จะถูกถูกหน่อยนะครับเอ่อ เอส พี เอส พี แอล นะครับ เอส พี แอล Wallet Address นะครับ เนี่ยลองไล่ดู ก็จะมี Ethereum ด้วยแต่ Ethereum ค่าค่าเข้าโอนก็จะแพงนิดนึงนะครับ ก็ลองดูเป็น ที อาร์ ซี น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ ก็ไปดู Exchange ที่เราจะโอนมาเนี่ยว่าไหนมี ที อาร์ ซี บ้าง แล้วก็ใช้ address ตรงนี้ในการรับเงินของตัว ยู เอส ดี ที ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการโอนเงินจาก Exchange อื่นเข้ามานะครับแล้วสรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับ เราก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการ register นะครับยืนยันตัวตนแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับของ FTX ซึ่งเป็น Exchange อันดับ สาม ของโลกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ก็ได้นะครับใน YouTube เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้าใครที่ชอบเนื้อหาดีๆนะครับที่ทางลองทุนนะครับรวบรวมข้อมูลมาให้ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Cryptocurrency นะครับหรือว่าในฝั่งของ Traditional Market นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางผมและก็ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ